เอาละฮะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะท่านอยู่ในเกม Princess Connect re Dive ฮะและอยู่กับผมฮะ Cat Order นะครับผมก็ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะฮะยังไงก็ขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผมท่านผู้ชมทุกท่านนะที่เข้ามารับชมช่องเรานะฮะไม่ว่าจะทางไลฟ์หรือว่าทางคลิปนะครับผมยังไงก็ขอบพระคุณจริงๆฮะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมกันมาถึงจนทุกวันนี้นะฮะนี่ก็ปาเข้าไปปีที่3นะถ้าจำไม่ผิดนะฮะสำหรับช่องของเรานะครับผมก็สำหรับวันนี้ฮะ Cat Order ไม่รู้จะพูดกล่าวคำขอบคุณคำไหนถึงจะถึงท่านผู้ชมได้ทุกคนจริงๆฮะสำหรับวันนี้ฮะก่อนที่ไปเริ่มคลิปกันก็ขอกราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับผมขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะขอให้ท่านผู้ชมเดินทางปลอดภัยไม่ว่าจะเจอกับภยันตรายอะไรขอให้ท่านผู้ชมพลาดพ้นผ่านไปได้ด้วยดีนะฮะยังไงก็ ขอให้คำอวยพรนี้ไปถึงทุกท่านนะครับผมไปสำหรับวันนี้ฮะ Princess Connect ที่ได้เราฮะมีกาชาตู้ใหม่เข้ามานะฮะเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งตัวนั้นก็มีชื่อว่า ราบิลิสต้านะครับผมก็ สามารถตั้งค่าตัวละครความโกรธผมจะไม่ดาวน์โหลดนะฮะเหมือนเดิมครับผมรู้สึกว่ามันจะไม่ตื่นเต้นนะฮะก็ราบิลิสต้าฮะเป็นตัวละคร Prince Face นะฮะตัวใหม่เนาะก็ รอกันมาอย่างเนิ่นนานฮะสำหรับตัวละครตัวนี้ฮะซึ่งสำหรับผมนั้นจะยังไม่จัดในรหัสผมนะเพราะว่าน้องทักมาอีกแล้วนะฮะว่า พี่ครับ เปิดให้หน่อยนะ <laughs> คือน้องคนนี้ก็ชื่อเสียงล่ำลือนะฮะคือเป็นตำนานในแคนผมเลยทีเดียวอ่ะโอเคในเมื่อน้องขอมาพี่ก็จัดให้พี่จะเอาดวงทั้งหมดตอนนี้ที่พี่มีฮะเปิดให้น้องได้ตัวนี้โดยที่น้องไม่เสียเพชรเกิน100โลแน่นอนนะสำหรับวันนี้ฮะสำหรับผู้ชมท่านใดฮะเข้ามารับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าฮะสำหรับลาบิลิสต้านะฮะผมไหนไปดูข้อมูลคร่าวๆกันหน่อยซิว่าลาบิลิสต้านั้นเป็นตัวละครตำแหน่งอะไรเอ่ยนะครับผม มา ลาบิลิสต้านะฮะ <laughs> อาจจะพูดผิดนิดนึงนะลาบิลิสต้านะฮะมาในตำแหน่ง3ดาวนะฮะ HP สตาร์ทเริ่มต้นอยู่ที่ 25,562 นะฮะโจมตีกายภาพนะฮะ 8,653 ป้องกันกายภาพ 355 ฮะโจมตีเวทเป็น0เลยป้องกันเวทมี 279 ใช้ได้อยู่นะฮะกายภาพฮะควีนลาบิลิสนะครับผมผู้สร้างทุกสรรพสิ่งได้อย่างอิสระจากกองกลางมี skill Ultimate Boost นะฮะปลดล็อกพลังโจมตีตัวเองนะครับผมในฐานะมงกุฎทั้ง 7 ที่เสริมความแข็งแกร่งอย่างมากนะฮะทำให้ศัตรูทำลายศัตรูนะฮะผม ด้วยพลังโจมตีอย่างไม่มีใครเทียบได้นะครับผม จัดว่าเด็ดเลยทีเดียวนะฮะโอ้โหอยู่ใน Prince Face อะ Prince Face เราได้หมดเลยเนี่ย คือ1ใน7มงกุฎนะฮะ ก็ใน7มงกุฎก็จะมีในตู้นี้ที่เปอร์เซ็นต์จะออกเลยก็มีคริสติน่าเหรองูเอมินะฮะเนเนกะแล้วก็เปโกะปินเฟสนะฮะโคโคโระแล้วก็ยุยนะฮะข้างบนสุดก็เป็นลาบิลิสต้าฮะเป็นในเซตของปินเฟสนะฮะที่มาใหม่ล่าสุดเลยนะฮะสำหรับวันนี้ฮะ1 มกราคมนะฮะ หวังว่าน้องของผมนี่จะได้อะไรดีๆกลับไปนะผมเฮ้ยอยากฟังเสียงอะลืมฟังเสียงเลยขอฟังเสียงหน่อยนะ
ようこそ私の世界、私の迷宮へ。
โอ้
歓迎するよ。
เสียงพอดีนะ อ่ะโอเคฮะ เรามีจำกัดวันนี้1ฟรี1ครั้งคือถ้าออกฟรีเนี่ยน้องแบบยิ้มเลยผมบอกว่าเลยน้องยิ้มเลยฮะนี่คือรหัสน้องผมนะฮะผมจะไม่ยุ่งกับอย่างอื่นนอกจากเปิดกาชาให้น้องนะโอเคไปลุยเลยดีกว่าฮะฟรี1ครั้งวันนี้ฮะ10ครั้ง1ฟรีไม่ใช่อะไรสักอย่าง บนล่างซ้ายขวาขวาซ้ายล่างบนขอให้ออกไปฟรีเพียง เฮ้ยโหลดเลยเหรอ เฮ้ยแล้วผมไม่ได้เปิดโหลดนี่หว่าผมเปิดแสดงเหรอ เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันขึ้นโหลดท่านผู้ชมเห็นมั้ย ปั๊บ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 เนี่ย ใช่เหรอ เดี๋ยวผมไม่ได้ดูเลยว่าน้องขาดตัวอะไรเฮ้ยบ้าแล้ว เฮ้ยจบเลยไป2ฮะคุรุมิฮะ มิซึกิฮะ คุรุมิฮะ ROE จ้า พ่อหนุ่มฉันเองก็อยากสู้ด้วยเหมือนกันนะ บ้า มึงบ้าแล้ว บ้า
ようこそ私の世界、私の迷宮へ。歓迎するよ。
No! God, please, no! No! No!
What?
What the fuck?
ไม่เสียแม้แต่เพชรแดงเดียว What? อ่า shit shit เอาจริงดิ เฮ้ยเกินไปตอนแรกผมคิดว่าเดี๋ยวดูก่อนน้องยังขาดตัวอะไร ซึ่งน้องขาดปิ้นเฟสอยู่นะเนี่ยอยู่ปิ้นเฟสก็ไม่ได้เว้ย แล้วคือแบบเนี่ย คือแล้วโผล่มาแล้วปุ๊บ ไปฟรีลาบิลิสต้า วอสอ๋อ ชิบไก่เลยครับ คือที่ผม โมโหตัวเองคือแบบว่า คือถ้าผม เอาดวงให้ไปแล้วอะ แล้วของผมมันจะแย่เว้ย คือท่านผู้ชมครับผมเพชรไม่มีเพชรพอการันตีแน่นอนนะสำหรับลาบิสต้าหรือว่าปินเฟสตู้นี้ฮะเพราะว่าผมมีแค่ ตอนนี้ในตัวผมมีแค่ 8,900 แล้วก็ถ้าเกิดว่าลุยกิจกรรมนู่นนี่นั่นหน่อยนะฮะที่ยังเก็บตกได้ก็ประมาณ 15,000 เพชร ซึ่งผมไม่มั่นใจเลยว่ามันจะออกเว้ยแล้วท่านผู้ชมแบบ what อ่ะโอเคฮะผลลัพธ์มันเห็นกันอยู่ชัดๆแล้วฮะก็สำหรับวันนี้ฮะผมนึกว่าจะตึง นิดนึงคือแบบการันตีว่าไม่เกิน100 โลเว้ย ผลสุดท้ายเป็นงี้แล้วฮะก็ หวังว่าน้องบอลที่รับชมคลิปนี้แล้วยังไงก็ <laughs> แบ่งดวงให้พี่บ้างแล้วกันนะ ก็สำหรับวันนี้ฮะยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากครับที่เข้ามารับชมกันยังไงก็อย่าลืมนะฮะฝันดีสวัสดีปีใหม่ด้วยฝันดีอะไรล่ะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอไว้ที่นี้ละกันนะฮะเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่ารหัสผมนะจะเป็นยังไงนะฮะขอตัวนะฮะลาไปก่อนละกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเดินทางปลอดภัยนะครับผมไม่ว่าท่านที่อยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ในกทมก็แล้วแต่นะฮะยังไงวันนี้ Cat Order ขอบคุณทุกท่านมากผมราสิ <laughs> ลิ้นพันกันตกใจหมดบ้าไปแล้วลาบิลิสต้า โอ้โห ไปอยากได้